ชักงอเสียบเสียบเสียบกรรมการโอ้ยต้องแยกเอาต้องแยกครับสวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์เทปนี้ครับผ่านพ้นไปเมื่อช่วงปลายเดือนที่แล้วนี่เองครับเอาใจแฟนๆมวยที่อยากจะชมเทปใหม่ๆกันนะครับโดยในไฟนี้ครับจะเป็นผลงานของเพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองแชมป์ประเทศไทยครับโคจรมาเจอกับคอนโบลานักมวยเจ้าบ้านครับติดตามรับชมกันครับคู่นี้บอกตามตรงเลยครับว่าอิ่มจนลุกไม่ไหว และก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มากันที่รายการนี้ครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับจัดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบสองกันยายนปี สองพันยี่สิบสี่ หรือตรงกับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ประเทศกัมพูชา รายการนี้เรียกว่าแหมเมื่อปลายเดือนที่แล้วนี่เองครับเรียกว่าสดๆร้อนๆนะครับผ่านยังมาไม่ถึงเดือนเลยนะฮะเพชรศิริชัยเด็ดเพชรสีทองเจอคอนโบลานักชกกัมพูชาเจ้าบ้านครับคู่นี้ชกในพิกัดหกสิบห้าขออภัยครับ หกสิบสามจุดห้า กิโลกรัมกำหนดห้ายกครับ ก็เมื่อปลายเดือนที่แล้วเองครับเอาใจแฟนๆมวยครับอยากอยากจะดูมวยใหม่ๆอ่ะก็ต้องจัดไปดีครับ อ่าอยากดูใหม่ก็ต้องจัดไปครับ นักชกไทยครับเพชรศิริชัยเด็ดเพชรสีทองครับมุมน้ำเงินยี่สิบห้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับ กำลังเหน็บเข่านะครับแลกเข่าเอาเอาบิดกันไปม้วนกันมาครับคอนโบลานักชกกัมพูชาครับมุมแดงยี่สิบห้าปีเท่ากันครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรครับ บอกก่อนนะครับคอนโบลารายนี้ครับไม่ธรรมดานะ กระดูกแกเป็นร้อยไฟนะมวยเขมรตัวนี้นะเออกระดูกนี่แข็งโป๊กเออ ชกร้อยสิบสามไฟอ่ะชนะแปดสิบไฟอ่ะคิดดูแล้วกันแพ้ยี่สิบไฟเสมอสิบกว่าไฟเออ เออกระดูกไม่ธรรมดานะมวยเขมรคนนี้นะแต่นักชกไทยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเจ้าของแชมป์ประเทศไทยในรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ เอามาดูครับแม่กระดูกร้อยกว่าไฟนี่จะเป็นยังไง กระดูกร้อยไฟแต่พุงแกนี่แม่พุงแกพุยหน้าหน้าเตะครับ น่าจะนิ่มแข้งนะครับของของของระเสียบครับนี่ครับ บิดล้มไปอ่าล้มยังไม่ล้มครับกรรมการเข้ามาเข้ามาแยกก่อนครับ เป็นฝ่ายเดินครับนักชกไทยโอ้ยสับศอกดอกนี้ไปครับงัดไปอ่าเรียบร้อยครับหมดยกแรกครับอ่าต่อที่ยกที่สองความมั่นใจโอ้ยเหวี่ยงล้มไปครับหนึ่งที อ่าจับกบเลยครับไม่รู้เขมรก็จับกบกันป่ะน่าจับนะเออเห็นก็กินกบเก่งกันนะเขมรเนี่ยอย่างเดินครับ พยายามจะสาดซ้ายครับสกัดการบุกของนักชกไทยนักชกไทยอ่ามามามาเดี๋ยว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 คอคอคอแม่มีมียับครับออกยักษ์ตบคุบครับฟันศอกโอ้ยโดนเสียบไปครับดอกนี้อ่าเหวี่ยงไปครับ แม่เดินครับนักชกไทยยังเป็นฝ่ายเดิมครับเพราะตามทรงนี่แกก็มวยเข่าอยู่แล้ว พยายามจะหาจังหวะคล้องจังหวะรัดล็อกตีนะครับ คอนโบลานี่จะส่งจุกจิกอ่ะเดี๋ยวถึงถึงตัวละถึงตัวละถึงตัวแล้วไงต่อหรือก็เสียบไปหนึ่งดอกอ่ะเสียบคืนเขมรเสียบคืนขวาง อ่าจังหวะนี้ครับผลักออกมาครับ เดินเข้าหาครับเพชรศิริชัยมาโดนมาโดนแข้งไปหนึ่งทีครับแต่ไม่สนครับไม่สะเทือนครับ เน้นเน้นในละเน้นในละเวียงเวียงหาเหลี่ยมตีไม่ยับโอ้ยเหลี่ยมตีไม่มีเหลี่ยมบิดให้ล้มมีครับโอ้โห อย่างเดินครับเพชรศิริชัยเดินต่อไปครับ เป็นธรรมดาครับมวยฝีมือมวยอาวุธจุกจิกนี่ต้นต้นนี่เก่งอยู่แล้วครับท้ายท้ายปลายปลายดูครับว่าจะทนได้แค่ไหนครับบิดบิดแล้วเสียบเสียบโอ้ยัดดอกนี้ครับแม่มันเต็มคาราเบลครับมันเต็มคาราเบลอ่าสับลุยใหม่ถีบ ถีบนำไปก่อนครับ ทางด้านเขมรครับแม่มีทั้งยับมีทั้งถีบเลยครับอาจัดคล้องคล้องบิดบิดแล้วหาหาลูตีอ่าไม่ยังไม่มีลูตีกรรมการแยกซะก่อนครับ ยังเดินครับทางด้านนักชกไทย แม้จะเริ่มเกมกันใหม่ครับก็ยังเป็นฝ่ายเดินเหมือนเดิมครับ พยายามจะรัดใต้ปีกครับโอ้ยบิดล้มล้มล้มอ่าเรียบร้อยครับพาน้องนอนเป ล่วงไปอีกแล้วครับ ไม่ต้องบอกก่อนนะครับว่ามวยที่ล้มบ่อยๆแบบนี้นี่แม่น่าจะส่งผลต่อเลี้ยวต่อแรงนะครับ เสียบอีกหนึ่งทีครับ กระดูกมวยลอยไฟนี่วิธีการป้องกันของแกคือการรัดรัดปีกครับรัดรัดล่างนะฮะ ของเอาเสียบโดยโดนยัดดอกนี้ครับหนึ่งดอกเต็มเต็มเหมือนกันนะครับพยายามจะเหน็บ บิดล้มอีกแล้วครับโอ้โหแล้วล้มแบบนี้นี่มันนักมวยไทยอยู่ด้านบนนะครับมันกระแทกครับ ส่งผลต่อเรี่ยวแรงแน่นอนครับพยายามจะกดลำตัวครับอ่ะบิดบิดเนี่ยมีเหลี่ยมเหมือนกันครับ มีแต่นักมวยไทยไม่ได้ครับนักมวยเขมรก็มีเหลี่ยมนะเออ พยายามจะนี่ครับรัดใต้ปีกรัดแล้วตีครับเหน็บไปเรื่อยเหน็บก็โดนโดนนี่ครับโอ้โห โดนกระชากล้มไปอีกแล้วครับแล้วก็นี่ครับนักมวยไทยล้มทับไปอีกครับ โอ้ส่งผลต่อเรี่ยวแรงแน่นอนครับล้มไปบอกโอ้ยงัดศอกไปหนึ่งทีครับโอ้นี่ครับโอ้ล้มอีกเลยทีครับ โอ้พาน้องนอนเปครับรู้สึกน้องจะนอนเปบ่อยเหลือเกินนะครับแหมคอนโบลา แหลกศอกกัน ขวางดันโอ้มีศอกครับมวยเขมรศอกมาก็เข่าไปสิครับอ่ะเข่า ดอกต่อดอกครับเสียบไปเหมือนกันครับพยายามบิดนี่ครับโอ้ยัดไปครับหนึ่งดอกครับยัดไปอีกทีครับสองดอกซ้อนโอ้โหยัดไส้นี่เน้นเน้นเห็นเห็นเลยครับอ่ะยกที่สามครับยกที่สาม ดูว่านักชกเขมรนี่จะยังพิ้วได้อีกกี่น้ำกี่เนื้อครับ เดินครับสัดแข้ง เขมรขยับมั่งครับขยับมั่งครับเดี๋ยวเขาหาเดี๋ยวเขาจะหาว่าเป็นมวยรันเออ สัดขวาคืนไปครับโอ้ยพุงแกพุ้ยเหลือเกินครับพุงแกนี่หน้าเตะจริงๆครับหน้าเสียบเข่า เดินครับนักชกไทย ตั้งลำมาเดินแล้วครับไม่ยังหาจังหวะเข้าไม่ได้ครับสาดแข้งไปทีครับกระแทกแยบ ออกทรงจุกจิกครับให้นักมวยไทยเข้ามาทำลำบากเข้ามาหาลำบากครับ สาดแข้งมาหนึ่งทีอักโดนเกี่ยวก็ล้มไปครับ กรรมการเรียกมาอาสับชกกันใหม่เดินครับสาดแข้งนำมั่งโอ้ยจังหวะครับจังหวะดอกนี้ครับมาโดนทางด้านของนักชกเขมรนี่เกี่ยวได้ก่อนครับ แยกครับลุยกันใหม่ ยังต้องเดินครับเพราะนักชกไทยในมวยเข่าอยู่แล้วครับ สาดแข้งไปหนึ่งที ขยับขยับเข้าหาขยับยังโยกยังหาจังหวะยังสร้างจังหวะกันอยู่ครับ จังหวะอยู่อ่ะโยกไปสัดแข้งไปครับโอ้จังหวะสองมีถีบครับไม่ทางด้านของนักมวยเขมรจับได้ครับอ่ะหมดยกที่สามครับอ่ะยกที่สี่ก็แม่แม่ ขวางขวางโอ้ขวางแล้วโอ้เอานวมอุดจมูกครับแม่ความเก๋าของนักมวยไทย พยายามจะรัดล่างเดียวครับ นักชกเขมรครับกระดูกนี่ร้อยไฟนี่วิธีแก้มวยของแกคือรัดใต้ปีกครับ โดนแข้งเป็นทีโอ้ทีครับสองทีซ้อนของบนครับเอาคอมาเอาคอมาเอาคอมาแม่กรรมการแยกซะก่อนครับ อ้าวลุยกันใหม่เดินครับ ของของจับในพยายามถอดนี่กระตุกโอ้โหพยายามจะรัดใต้ปีกครับนักชกไทยก็พยายามจะถอดครับ แม่ติดเชือกกรรมการก็สับชกกันใหม่ครับแยกชกกันใหม่ สัดแข้งมาหนึ่งทีครับ ถือในซ้ายมันครับ พยายามจะนี่ครับกระแทกยับจับในโอ้โหขวางขวางแล้วโอ้ยเสียบเสียบแล้วสับศอกโอ้เป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดโอ้โหเป็นชุดยาตำราหลวง โอ้โห แม่พยายามจะใต้ปีกนะครับโอ้นี่วิธีการป้องกันตัวของมวยกระดูกลอยไฟครับคือรัดล่างอย่างเดียวครับรัดใต้ปีกอย่างเดียวครับช่วงนี้ แม่เรี่ยวแรงเหมือนจะเหมือนจะผ่อนลงไปนะครับสำหรับนักชกกัมพูชาครับคอนโบล่าครับโอ้ยจังหวะนี้ครับโอ้กรรมการต้องเข้ามา โอ้ต้องเข้ามากอดครับด้วยความเอ็นดูโอ้ลุยใหม่ ยังเดินครับนักชกไทยเหมือนจะเห็นแล้วครับว่าคอนโบล่านี่ เรี่ยวแรงอาจจะไม่เหมือนเดิมครับ พยายามจะคล้องครับพยายามจะจับในเอาคอคออยู่ไหนเสียบโอ้ทิ้งจะทิ้งตัวอย่างเดียวเลยคอนโบล่าโอ้โห เดินครับนักชกไทยดุมๆมาครับนี่ครับของรัดรัดใต้ปีกมาครับรัดแล้วหาจังหวะบิดเขาล้มครับโอ้โหดอกนี้ โอ้โห กิ้งเข้าเมากิ้งเข้าเมาเสียบอีกทีครับ ในอีกทีโอ้ยัดอีกทีดอกนี้ครับโอ้ยัดคามุมเลยครับโอ้คอนโบล่าชักชักจะเหนื่อยชักจะเหนื่อย แม่อยากให้ยกห้าระฆังยกห้าหมดแล้วแล้วเสียบอีกทีครับ กระตุกมาโอ้ยบิดล้มเลยครับโอ้โหนอนอ้าซ่า โอ้กรรมการอ้าวลุยใหม่ครับ โอ้ถีบงอตัวงอตัวชักงอเสียบเสียบเสียบกรรมการโอ้ต้องแยกเอาต้องแยกครับโอ้โห นับไปครับหนึ่งทีครับโอ้โห แม่หายใจลึกๆหายใจลึกๆแต่ฟันยางยังไม่ได้คลายนะหายใจลึกๆเฉยๆนะ อ่ะอยากเจ็บก็ต้องจัดไปครับ แม่สงสัยจะลืมท่าไม่ตายเสียบอีกทีเสียบอีกทีเรียบร้อยครับงอตัวคารวะนอนครับโอ้โหนอนอ้าซ่าเลยครับ โอ้จบครับ โอ้เป็นชุดครับ โอ้นี่ครับเสียบบิดมาเสียบครับเสียบทั้งซ้ายเสียบทั้งขวาแล้วยัดดอกนี้โอ้โหมันเต็มเหลือเกินครับ ดูภาพช้าอีกทีครับเสียบอีกทีครับโอ้ยนี่ครับ แทงแต่ละดอกนี่มันต้องมันต้องม้วนม้วนหางสิลูก ม้วนหางสิลูกลงไปนอนงอตัวเลยครับเสียบเข้าไปครับ โอ้โห เรี่ยวแรงนี่สู้นักชกไทยไม่ได้ครับเพราะว่าเพชรศิริชัยนี่กระชากนี่เรียกว่าเป็นหมอบครับกระชากเป็นลงดึงเป็นลงครับ และก็สุดท้ายครับเพชรศิริชัยก็โชว์พายุเข่าครับเสียบจนตัวงอครับ เป็นฝ่ายเอาชนะน็อกทางด้านของคอนโบล่านักชกกัมพูชาไปในยกที่สี่นี้เองครับรับชมจบที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ